ว่าของปลอมอะของแท้เด้อพี่น้องเด้อนี่
นี่
ของแท้ครับนี่ โอ้อันนี้กำลังกองครับ เนี่ย ของแท้นะครับ ใสๆเลยครับ
นี่แหละได้แล้วมันว่าเป็นหยังมันใส่มันหลาย
นี่ครับโอ้โหนี่ครับ นะฮะช่างแอร์บ้าผึ้งครับพี่น้องเอ้ยเนี่ยช่างแอร์บ้าผึ้ง <laughs> เรามาเอาผึ้งหลวงนะครับ โอ้โหดูนะครับ หัวน้ำหวานเนี่ยยกตัวนั้นขึ้น
โอ้
นี่ครับ10 โลบวกครับ โอ้โห หัวน้ำหวานนะครับรังนี้10 โลบวกขึ้นครับ ว่าของปลอมอะของแท้เด้อพี่น้องเด้อนี่
นี่
ของแท้ครับนี่ โอ้อันนี้กำลังกองครับ เนี่ย ของแท้นะครับ
บ่มีด่างมันเนาะด่างมา
ครับ ของแท้นะครับเนี่ย
เล็กน้อยมันสิครับ
ไม่ใช่ของปลอมด้วยนี่ นี่ฮะ
เขาเฮ็ดไว้พร้อมเล็กน้อย
ของแท้ครับของแท้ ใสๆเลยครับ
นี่แหละได้แล้วมันว่าเป็นหยังมันใส่มันหลายซื่อหลายซื่อ มันก็คู่ใหญ่อยู่เดะล่ะ
สนใจครับทักมานะครับ
เออ
สมศักดิ์แอร์บุรีรัมย์
เออดีแล้วเห็นบ่งามแล้วบัดนี้
ใสแล้ว
ของแท้ครับคันออกมาแล้วนะครับ ใสจงลงโอ้โห กำลังตวงนะครับ น้ำผึ้งแท้ครับหวานเจี๊ยบ ทักมาครับ ขวดละ500นะครับ เนี่ยกลมละ500นะครับเนี่ย